สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมารีวิวลิปแทททูตัวนี้นะคะ จะเป็นสี Sexy Red วันก่อนที่รีวิวไปจะเป็นสี Lovely Pink นะคะ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกมันเป็นลิปที่ผู้หญิงทุกคนควรจะมีติดบ้างไว้นะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปออกงานนะคะ งานราตรีหรืออะไรก็ตามที่มันจะต้องใช้ระยะเวลานานๆนะคะ แล้วเราไม่อยากที่จะเติมลิปบ่อยนะคะ แนะนำว่าให้ลองใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี Sexy Red นะคะ จะเอาให้ดู อ่ะตัวกล่องเนี้ยเขาจะมีชื่อสีนะคะ อยู่ด้านหลัง อันนี้จะเป็น Sexy Red อืม จะลองทาให้ดูเลย ว่าสีนี่คือสีปากจริงๆนะ อ่ะ โอเค ขออนุญาตทาแป๊บนึงนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็จะพูดไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าห้ามติดกัน ทีนี้ทานี่คือคือเอ็นทาแล้วนะคะ ทีนี้ก็ให้ทิ้งไว้จนกว่าเขาจะแห้ง แล้วก็เดี๋ยวเรามาลอกออกอีกทีนึงนะคะ โอเค มาต่อกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คืออ่าปากเอ็มเขาเริ่มเขาแห้งแล้วเนาะ เดี๋ยวทีนี้จะลอกให้ดูนะคะ อ่า มีข้างบนนะ แป๊บนึง ข้างล่าง นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสี Sexy Red นะ จะออกเป็นสีแดง นี่ นะคะ ไม่ต้องสนใจหน้าคิ้วนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าเพราะว่าทำเลสิกมายังไม่ครบหนึ่งอาทิตย์เลยนะคะ ยังแต่งหน้าไม่ได้ แต่งหน้าไม่ได้แต่ว่าปากขอปากเป๊ะ ผมเป๊ะก็โอเคแล้วเนาะ ก็แนะนำนะคะ ถ้าใครสนใจลิปแทททูเจลลี่นะคะ ติดทนยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจูบไม่หลุดทานข้าวดื่มน้ำก็ไม่หลุดนะคะ confirm เลยจากเจ้าของร้านเองเนาะ ก็สนใจติดต่อมาได้ที่ Line Shaaimz นะคะ เดี๋ยวเขียนไว้ให้ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก แปด หก ห้า สี่ สาม นะคะ โทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ไม่ซื้อเป็นไรไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าสนใจอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็ถามเข้ามาได้นะคะ ก็วันนี้ไปแล้ว มีอะไรก็ติดต่อมานะคะ ถ้าอยากดูสีอะไรเพิ่มเติมก็ขอมาทางไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวจะส่งแม่สีของแต่ละสีไปให้ดูว่า ถ้าเกิดว่าเราทาออกมาแล้วเนี่ย ลอกออกมาแล้วจะเป็นสียังไง อันนี้ Sexy Red นะ นี่ อืม นะคะ ทีนี้ก็ออกจากบ้านได้แล้วนะ ถึงหน้าไม่แต่งแต่ขอปักเป๊ะไว้ก่อน โอเคไหมคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย